ครับสวัสดีครับพบกับช่างบอลอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ที่หนึ่งเนาะครับเนาะ ที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ ปีหกสามครับ วันนี้ก็มีงาน ก็จะส่งลูกค้ามี ครืนดักนกเขาเนาะครับเนาะ นี่ครับ สายเมนก็เป็น พี อี ครับ นี่ครับ อันนี้ครับเป็น เป็นลักกันสแตนเลสนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น ห่วงเลขแปดครับ ตัวนี้เป็นห่วงเลขแปดนะครับ อันนี้ก็ ความกว้างของบ่วงอ่ะ สองนิ้ว จุดสามครับ สองนิ้วจุดสาม นี่ครับสามมิลครับ ต่อไปเอ็นกันด้วย พี อี นะครับ นี่ครับ อ่าล้างเก็บกับขอบสายยางครับ เอ่อขอบท่อ พี อี นะครับ นี่ครับ เป็นเอ็นสีเขียวพันหลักสีเขียวนะครับ นี่ครับ อ่าหลักน้อยๆครับท่อเข็มเนี่ยครับท่อเข็มเย็บผ้าเขานี่ครับ เอ็นนี่ผมไม่ได้ใส่เอ็นก่อสร้างมาเอ็นตกปลามาเฮ็ดนะครับเอ็นเอ็น แบบสั่งมาจากมาเลนะครับ นี่ครับ ขนาด ขนาดสิบสองครับสิบสองปอนด์ครับ ครับ ม้วนน้อยๆครับเท่าฝ่ามือนี่ครับเห็นบ่ ม้วนน้อยๆอย่างนี้ครับอันนี้มีอยู่ สิบกว่าม้วนครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถาม ช่างบอลนะครับ เป็นเอ็น นกเขาเนาะครับเนาะเอ็น เฮ็ดนกเอ่อ เฮ็ดบ่วงนกเขาเนาะนี่ครับ น้อยๆเลยครับ แต่ว่าการ เขาย่างเตะมันสิ ไวครับมันจะไว ในนี้ก็มีสิบม้วนครับ สิบม้วนต่อหนึ่งถุงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรครับ นี่ครับ สนใจทักมาครับ เป็นเอ็นตกปลา แต่ว่ามันจะบ่ได้มาย้อม เฮ็ดเป็นม้วนเป็นม้วนเองนี่ครับ แบบ
เรา
เอาอันนี้เขาสั่งมาแต่มาเลครับ
ปูปู
นี่ครับ
แค่หลักเรื่องดูไว้
แต่ว่ามันจะแพงกว่าซุมเอ็นไก่เดะครับ เอ็นพวกนี้มันน้อย มัน มันสิค่อนข้างย้อมเฮ็ดยากเนาะครับเนาะ มันน้อยครับ เราก็มันกลมครับ มันกลมกลืนเนาะครับเนาะ นี่ครับ สนใจก็ลองทักมาครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็สิมีเฮ็ดไว้สองชุดครับ อันนี้ อันนี้ผมจะเฮ็ดไว้ใช้งานเองนะครับ อันนี้เฮ็ดไว้ใช้งานเอง แต่ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาเนาะครับ แต่ว่าผมจะ อันนี้ไว้ใช้เองก็ส่งให้ลูกค้าซะครับ เพิ่นโทรมาเอานะครับเนาะ เป็นยี่สิบห้าหลัก สามร้อยแปดสิบบาทครับ นี่ครับ อันนี้ เออ อันนี้ผมก็เฮ็ดเป็นหลักโค้งๆเลยครับ เพราะว่าปักลงไปนี่ เราบ่ต้องไปเอียงไปหยังมันครับ ปักลงไปตรงตรงนี่มันก็ มันจะโค้งลงให้เองเลยครับ นี่ครับ สโลปลงเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผม จินตนาการทดสอบมาครับ แบบว่าเราปัก ปัก ปักลงไปจั่งซี้ มัน มันก็จะสโลปลงครับ มันสโลปลงเองครับ นี่ครับ แน่นอนครับ ยี่สิบห้าหลัก สามร้อยแปดสิบบาทนะครับเด้อ บ่รวมส่งนะครับเด้อ บ่รวมเก็บปลายทางครับ มีเก็บปลายทางนะครับเด้อ ครับผม ก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ช่างบอลอีกนะครับ ก็เหมือนกับเดิมครับ ก่อน ก่อนจะเข้ารับชมก็กดติดตามเลยครับ ก็ช่างบอลมารีวิวแค่นี้ สวัสดีครับ
มาวันเงียบ แต่วันว่าเราอยู่เรื่องเออ